สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่ในตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะ วันนี้เรามามุมอาหารทะเลนะคะ น้องมาสดมากเลยนะคะ ทุกคนวันนี้มาใหญ่ๆสดๆบึ้มๆเลยนะคะ มีกุ้งมี นะคะ
150
ดูตัวโตๆเลยนะคะทุกคนเนี่ย อาหารทะเลนะคะทุกคน จุดส่วนนี้นะคะ
120
หอยนะคะอาหารทะเลอยู่มุมแรก อันนี้เขาเรียกอะไรคะแม่ปลาหมึกเหรอ
เออ เพราะว่าเขา ตัวหน่วย เอ้ย จะไปรับกลับ
ปูแบบตัวโตๆเลย อันนี้เขาเรียกปลาอะไรอะ
ปลากระพง
ปลากระพงเลยแม่
ค่ะ
แบบ260
ปลากระพงสดๆมาแบบใหม่ๆเลยนะทุกคน นี่ปูอาหารทะเลน้องเข้ามา แต่ละอาทิตย์นะคะ มาแบบวาง ถ้ามาช้าไม่ทันนะทุกคนต้องรีบมาแต่เช้า นะคะ ของน้องมาวาง1 ชั่วโมงหมดนะแต่ถ้าเราออกมาแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วนะคะทุกคน
3 โล 100ค่ะ อันใหญ่ 60อ้วนมาก
เนี่ย อาหารทะเลจุดนี้เพราะว่าจะมีแต่ตัวสดๆเลย
3 โล 100
นะคะ มีปลากระพง อันนั้นก็จะเป็นปลา อันนี้ปลาอะไรคะ
280 220
จระเม็ดอ่ะ
จาระเม็ดนะทุกคนนี่นะคะกุ้งตัวโตๆนะคะทุกคนเห็นไหมคะ
หมดไหม ปลาหมึกเนี่ย
ตัวใหญ่มากนะคะ FC นี่คือเสน่ห์ตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะ
ป้าคะ ใช่ปลาหมึก
อาหารทะเลนะคะหมวดอาหารทะเล มาเลือกได้นะคะ คนมาเข้าคิว อันนี้หมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนก็จะปลาสดๆแล้วก็หมดไปนะคะดูกุ้งตัวโตๆนะคะหอยแมงภู่นะคะ ถ้ามาสายจุดนี้จะไม่เหลือนะคะ ทุกคนถ้าอาหารทะเลต้องมาแต่เช้า
อะไรดีคะ
เราจะให้1 ชั่วโมงเท่านั้นนะ1 ชั่วโมงนะ
280
อยู่ตรงจุดนี้นะคะ1 ชั่วโมงเพราะว่าการันตีได้ว่าน้องเขาจะมี นะคะมีราคาแบบ กันเองแล้วก็ย่อมเยานะทุกคนมีกุ้งนะตัวโตๆเลยปลาแบบ
180
สดๆนะปูนะเนี่ย เป็นตัวโตๆเลยนะคะทุกคน นะคะ เนี่ยหมึกนะ
180
แค่1 ชั่วโมงนะทุกคน จุดนี้1 ชั่วโมง เดี๋ยวถ้าเราออกมา เราจะไม่ได้ถ่ายเลย เราเคย คิดว่าจะกลับออกมาถ่าย
ระวังรถนะคะระวังรถ
นี่นะคะหอมทั้งคู่ สวยๆทั้งนั้นเลยมาจากแหล่งมันเลย นี่นะคะทุกคนนะคะ อยู่ตลาดเขียวชุมชนนะคะทุกคนตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะก็ มาช้าอดหมดเลยนะทุกคนเนาะ มีเก็บบรรยากาศให้ชมสัก5 นาทีแล้วกัน
โอ้ยโล
หอยแมงภู่นะคะ
บาท
3 โล 100เหรอ ดูนะคะมาสดๆกันเลยนะ
แล้วถ้าไหนไปซับตัวใหญ่
อาหารทะเลนะคะ
โอ้โห
อาหารทะเลตลาดเขียวชุมชนนะคะ
น้อยอ่ะ เดี๋ยวนี้พาพี่น้องไปกินเดินกับคนใหญ่
นี่อยู่ตรงจุดนี้นะคะ จุดใหญ่นะจุดใหญ่ที่สุดนะหน้าประตูเลยนะคะทุกคนหน้าประตูเลยนะคะ
เจ้าของจะเทคืนแล้วด้วยหนู
โล
ไม่มีเจ้าของนะ
ของน้องมาเชื่อไปยัง มีปลากระพงทำด้วย เอาวางไว้ก่อนก็ได้มัดไว้ก่อนก็ได้
สวยๆทุกคน
เอาหน้าของเรา ของเราตัว
แกทำให้ด้วยเหรอเนี่ย
ปลาหมึกพี่ปลาหมึกพี่ ของพี่ยัง อันนี้แป๊บนึง ปลาหมึกพี่
เจ้าเดียว
พี่
อันนี้หรือเปล่าไม่อ๋อว่าอันนี้ได้2 โล 2 ขีด 310 บาทถูกไหมจ๊ะ
เอาพวกเราแล้วหนูวะ
โอ้เราทำให้ด้วยตัวนี่ ทุกคน ปลาหมึกด้วยสวยๆนะคะ นี่คือ นะคะด้านหน้านะคะทุกคนด้านหน้าผ่านไปผ่านมาเห็นไหมคะน้องทำให้เสร็จเลยสดๆเลยบางกระพง ก็สวยด้วยนะทุกคน หายากที่จะมาสดๆใหม่ๆในแต่ละวันนะคะลูกค้ามาเยอะเต็มเลยนะคะตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะก็มาเลือกได้นะคะทุกคน นะคะอยู่ประตูเลยนะคะทั้งหอยเนี่ยจุดมุมอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดในจุดนี้นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็ขอทุกคนทุกท่านนะคะเก็บบรรยากาศอาหารทะเล นะคะอาหารจุดอาหารทะเลจุดใหญ่ในตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะเราก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ
ปลาตัว
290ค่ะ
แล้วก็หวังยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอของเรา ไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงแก่ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดี
อันนั้นสาย
ไม่จ่ายแล้ว